สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำปลานึ่งนะคะค่ะเราก็จะใช้เป็นปลานิลนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ก็ตัวนี้ก็ประมาณโลนึงนะคะ ค่ะแล้วก็มีผักต่างๆเลยผักที่เราใช้นะคะก็ นี่เลยมีผักกาดกะหล่ำแครอทนะคะแล้วก็มีขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยนิดหน่อยนะคะ เป็นผัก ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรมี อันนี้นะคะก็เป็นตะไคร้กับต้นขึ้นช่ายนะคะที่จะเอามายัดท้องปลานะคะ ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะเราก็จะไว้ต้มนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวปลานะคะ ค่ะก็มีตะไคร้มีขิงแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะ ทำน้ำจิ้มนะคะก็มีถั่วลิสงมีผักชีนะคะมีพริกมีกระเทียมมีมะนาวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำปลามาแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เทน้ำสะอาดลงไปเลยนะคะ ค่ะเราจะแช่ปลา ในน้ำเกลือประมาณ10นาทีนะคะจะทำให้ปลาของเราไม่มีกลิ่นคาวนะคะแล้วก็ทำให้ปลามีรสชาติ ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้เกลือนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะอีกครึ่งหนึ่งนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ก็น้ำปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะลงแช่เลยนะคะค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณ10นาทีนะคะแต่ว่าอันนี้น้ำมันไม่ท่วมเดี๋ยวเราจะแช่ฝั่งละ5นาทีนะคะ ระหว่างที่เราแช่ปลานี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำจิ้มรอเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้กระเทียมนะคะ8กลีบนะคะใช้กระเทียม8กลีบนะคะแล้วก็พริกประมาณ10เม็ดนะคะ ค่ะหรือว่าความเผ็ดนะคะตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ผักชีนะคะเราจะใช้ทั้งต้นทั้งรากเลยนะคะ เราก็โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เริ่มจะละเอียดแล้วนะคะเราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปตำเลยนะคะ ค่ะเมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสน้ำปี๊บนะคะ1ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ก็มะนาวค่ะ คนให้เข้ากันเลย ค่ะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ บอกว่าทำไปชิมไปจริงๆด้วย ค่ะปรุงรสเอาตามที่ เราต้องการได้เลยนะคะเอารสชาติที่เราถูกใจจริงๆนะคะ หอมกลิ่นมะนาวนะคะ รสชาติที่ได้นะคะ ก็จะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนำนะคะ เป็นรสชาติ3รสนะคะ ค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอื่นกันเลยนะคะ ปลาของเรานะคะที่นำไปแช่น้ำเกลือครบ10นาทีแล้วนะคะ เราก็นำมา ยัดด้วยตะไคร้กับต้นขึ้นช่ายนะคะ ยัดเข้าไปในพุงมันเลย ในท้องมันเลยนะคะ ยัดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำปลาไปนึ่งกันนะคะ จานลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็นำปลาลงไป โอ้ รู้สึกว่าปลาของเราเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่า หม้อนึ่งอีกนะคะ ค่ะ ผักเราก็สามารถเรียงไว้ข้างๆตัวปลาได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนเราจะนึ่งปลานะคะ เราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ ส่วนสมุนไพรเนี่ยนะคะ ก็มี ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขิงนะคะ ลงไปนะคะ ต้มให้เดือดจัดๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำปลาลงนึ่งนะคะ การนำสมุนไพรลงไปต้มแบบนี้นะคะ จะทำให้ปลาของเราไม่คาวนะคะ จะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ เดือดจัดแล้วนะคะ เราก็นำปลาลงนึ่งได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะนึ่งจนกว่าปลาจะสุกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะคะ ปลาที่เรานึ่งนะคะ ว้าว ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ปลาก็จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ปลานึ่งร้อนๆเลย